สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางศรัทธา วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยอาณาจักรละแวก ราชธานีโบราณของกัมพูชา ที่รุ่งเรืองสูงสุด แต่ก็ล่มสลายลงในปีพ.ศ. 2136 พร้อมคำเล่าขานว่าเป็นคำสาปที่จะนำพาเขมรเข้าสู่วาระสุดท้าย และนี่เองที่โยงกับคำทำนายหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิผู้เปี่ยมบารมี ท่านเคยกล่าวถึงการปิดฉากละแวก และวาระสุดท้ายเขมร แต่แท้จริงแล้ว ท่านไม่ได้หมายถึงการล่มสลายทางกายภาพ แต่คือการสิ้นสุดวัฏจักรเดิม เพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คำถามคือ การเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะนำไปสู่หายนะ หรือการฟื้นคืนรุ่งเรืองครั้งใหม่ ฝากติดตามเรื่องราวลึกซึ้งแบบนี้ต่อได้ที่ช่อง เส้นทางศรัทธาครับ